หลายคนนะคะก็อาจจะได้ยินหรือเข้าใจกันว่าถ้าเราต้องฟอกไตแล้วต้องฟอกไปตลอดชีวิต สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพ ยี่สิบสี่ เจลทีวี สถานีคนรักสุขภาพ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ หลายคนนะคะก็อาจจะได้ยินหรือเข้าใจกันว่าถ้าเราต้องฟอกไตแล้วต้องฟอกไปตลอดชีวิตไม่สามารถที่จะหยุดฟอกได้ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะก็จะแบ่งออกเป็นสองกรณีค่ะ ทั้งหยุดฟอกได้แล้วก็ไม่สามารถหยุดฟอกได้ค่ะ ถ้าในกรณีแรกเราเป็นไตเสื่อมนะคะเรื้อรังแล้วก็ปล่อยให้การทำงานของไตลดลงเรื่อยๆจนเข้าสู่ระยะสุดท้ายไตวายระยะสุดท้ายนะคะระยะที่ห้าคุณหมอก็อาจจะพูดคุยเรื่องฟอกไตนะคะให้เราฟอกไตเป็นการบำบัดทดแทนไตหรือทำหน้าที่แทนไตที่ไม่สามารถทำงานได้ค่ะถ้าเป็นการทำงานของไตเสื่อมแล้วก็ลดลงแบบนี้นะคะเราจะไม่สามารถที่จะหยุดฟอกได้แต่ถ้าในกรณีที่สองนะคะตอนแรกนะคะเราอาจจะไม่มีความจำเป็นที่จะต้องฟอกเลือดไตแต่มีเหตุการณ์บางอย่างสถานการณ์บางอย่างนะคะที่จะต้องทำให้เราได้รับการฟอกเลือดหลังการฟอกเลือดแล้วก็จะมีโอกาสที่จะเป็นไปได้สามอย่างก็คืออย่างแรกเลยค่าการทำงานของไตของเรานะคะจะกลับมาเท่าเดิมหลังฟอกไตและก็ตอบสนองต่อการรักษาดีค่าไตก็สามารถกลับมาเหมือนเดิมได้ไม่ต้องฟอกไตและกลับไปทำงานปกติไม่มีโรคไตเหลืออยู่หรือถ้าเป็นไตเรื้อรังระยะที่สองก็อาจจะกลับไปเป็นระยะที่สองเหมือนเดิมได้นะคะอาจจะไม่ได้ดีขึ้นเป็นระยะที่หนึ่งค่ะสองนะคะค่าไตแย่ลงแต่สามารถหยุดฟอกได้ก่อนฟอกนะคะค่าไตอาจจะปกติแต่พอหลังฟอกแล้วค่าไตลดลงแต่ก็ยังไม่ถึงขั้นที่ว่าเราต้องฟอกไตไปตลอดชีวิตเช่นนะคะก่อนฟอกค่าไตเราอยู่สักประมาณระยะที่สองแต่พอหลังฟอกค่าไตลดลงมาอยู่ระยะที่สามแบบนี้ค่ะแล้วก็ต้องทำการนะคะชะลอค่าไตไม่ให้เสื่อมลงไประยะที่สี่ระยะที่ห้านะคะหรือให้ไตเข้าสู่ระยะถัดไปให้ช้าที่สุดแล้วก็สามนะคะต้องฟอกไตไปตลอดชีวิตไม่สามารถหยุดฟอกได้บางคนนะคะไม่มีความจำเป็นที่ต้องฟอกแต่พอฟอกแล้วไม่สามารถหยุดฟอกได้จึงทำให้ต้องฟอกไตนะคะไปตลอดสำหรับความรู้ในคลิปนี้นะคะฟอกไตแล้วสามารถหยุดฟอกได้ไหมก็มีเพียงเท่านี้ค่ะทุกท่านสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามข้อมูลดีๆแบบนี้ได้ในช่อง ยี่สิบสี่ เจลทีวี สถานีคนรักสุขภาพ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ